สวัสดีครับผมวันนี้เรามา <coughs> ตกปลากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้
ใช่ครับ
เป็นคลิปที่2ของเราเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ EP 2สำหรับชิงหลิว นั่งชิวๆแต่ไม่ได้ปลาก็ไม่เอา <laughs> โอเควันนี้เรามาอยู่ที่หมายตัวหมู่บ้านกันนะครับ
<laughs> ใช่
ก็เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนเนาะไปเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนเลย โอเคก็ได้เห็นไปแล้วนะครับผมสำหรับภาพบรรยากาศที่บ่อเขาเรียกว่าบ่อเป็ดใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นบ้านเรานะครับผมอยู่ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอพิชัยนะครับผม ก็วันนี้ ก็เดี๋ยวเราลองไปหาผลงานกันอีกรอบเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับผมวันนี้มากับ น้าน็อตนะฮะผม
ใช่
เราปกติเราออกเป็นคู่ดูโออยู่แล้วใช่ ก็ จะบอกไงดี อาจจะพูดอะไรพีๆไปหน่อยก็นาๆทุกคนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม โอเควันนี้เราเล่นเป็นชิงหลิวเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
นะครับผมเล่นคนเดียวนะผมเป็นคนถ่ายตากล้องจะให้
เอ
นาน็อตเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นคนนี่นะครับผม ถ้านาน็อตสับว่าอะไรอย่าว่าผมนะต้องว่าที่นาน็อตนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เลยนะครับไป เอ๊ะลืมบอก ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครอบครัว GM Fishing Thailand นะครับผมก็โอเคไปละไปเตรียมดูตกปลาเลย ตอนนี้เรากำลังเข้าหมายกันนะครับเข้าหมายกันนะน็อตเนาะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้หมายเราที่กำลังจะเข้าไปก็ต้องเข้าไปอีกสักพักหนึ่ง กล้องจะสั้นๆหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าเรา ความเรียวถ้าน้างงว่าความเรียวคืออะไรก็คือการทำคลิปแบบไม่ตัดต่อ ก็คือจะเห็นทุกอย่างที่เราทำกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังหลบกิ่งไม้ <laughs> โอเคเดี๋ยว
ใช่กิ่งไม้เยอะมาก
ให้เห็นทางข้างหน้าก่อน โอเคเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะไปถึงแล้วแหละ นะผมมันเป็นหมาย บ่อก็จะเป็นรูป L ใช่ไหม
ใช่
ตัวบ่อจะเป็นประมาณรูป L ครับเป็นที่กักเก็บน้ำ ไว้สำหรับช่วงทำนา ก็ บ่อก็ลึกอยู่นะครับผม พวกผมก็มาตีปลาช่อนกันบ่อยแหละ นะครับผมเดี๋ยวให้เห็น นี่ครับ
นี่นะครับ
ไป <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปถึงตรงบ่อกันแป๊บเดียว ตอนนี้กำลังเดินนะฮะ โอเคเราก็มาถึงหมายแล้วนะครับตอนนี้นี่คือหมายที่เราจะนั่งกันนะนี่เย็นลมเย็นๆนะครับผม ก็ตอนนี้ประมาณกี่โมงนะน็อต
ประมาณ4 โมง
ประมาณนั้น เรามีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผมก่อนที่ฟ้าจะมืดเนาะ โอเคเดี๋ยวเราหาทางลงก่อน ลำบากหน่อยนะครับ จะทำคลิปความเร็วก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นไงล่ะคลิปเร็วๆ โอเคไม่มีการสั่นด้วยกล้องก็จะสั่นๆเลยนะ นี่ก็คือรูปหมายนะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูหมายอีกทีนะ
แต่กูว่าเหยื่อปั้นน่ากินไม่ใช่เหยื่อไพลินอะ
เดี๋ยวก็ลองดูกันไป ตอนนี้เพิ่งเป็นไม้แรกนะครับนานา
ใช่
อาจจะเงียบหน่อยเพราะปลายังไม่ค่อยเข้า หรือปลาจะไม่มี แต่ตอนนี้อากาศเย็นลมสบายเนาะ
ใช่โอ้โห
โดยรวมถือว่าบรรยากาศดีนะผม เอ๊ะตอดมาน่าจะลมพัดเนาะ
ใช่ใช่ลมพัด
ใช้ทุ่นใหญ่หน่อย อาจจะมืดๆหน่อยนะครับนานาเพราะว่าตรงนี้ฝนก็จะตกด้วย มันมีเมฆเฉยๆแหละฝนไม่ตก แล้วก็ที่เรานั่งอยู่ก็เป็นป่าด้วยเนาะ
ใช่
ก็ครึ้มๆหน่อย โอ้ ยุงลาย
ครับ
โอ้ ดีแล้วซับเลย
โอ้ใหญ่ คอนนะผม
โอ้ปลาช่อนครับนั่นนะ
อือหือ
เดี๋ยวขึ้นมาครับ
โอ้โห
โอ้โหหลุดครับ
โอ้
เรียบร้อย
อู้
เรียบร้อยครับนานะ ตัวแรกเรียบร้อยครับไปแล้วครับปลาช่อน1แต้มโอเคไม่เป็นไร ค่อยหากันใหม่นะครับ
โอ้ไม่นะครับ
นาน็อตลกนะครับผมนาน็อตลกบอก
ไม่ใช่มันติดขอบปากด้วย
เบ็ดเล็กด้วย
ใช่
แต่ก็ไป
ลองใหม่ครับผม
หาใหม่ ใหญ่ด้วยเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไอ้ที่ทุ่นมันตอกลงไปเรื่อยนี่คืออะไรปลามันลากลงไปที่ลึกขึ้น
ไม่รู้
เนาะ
ทำละ
เรียบร้อยครับ นั่นนะ ไม่แน่ใจตอนนี้ว่านานาเห็นทุ่นกันหรือเปล่านะ วิ่งแต่เหมือนตอดนะ
ลากดิ
อ้าวจับดีครับโอ้เรียบร้อย3 รอบแล้วครับนานา นาน็อตนี่ชอบว่าวจริงๆแม่ไม่รู้ว่าเป็นไร
ถ้าปลาช่อนไม่หลุดนะ ลีได้แช่น้ำละ
เนาะ ขี้คุยว่ะ ขี้คุยแท้
รอ ชุดมึงครบก่อนได้นั่งคู่แล้วขาตั้งกล้อง เอาไว้วางด้วย
มีตอด ถ้านานาเห็นว่าสีขาวข้างหน้ากล้องนี่คืออะไร แล้วแต่ตามสัญชาตญาณ
เรียบร้อยผม
โอ้ย ปลานี่กระเด็นติดหน้ากล้องเลยฮะ
นี่ครับ
นี่ฮะเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
นี่นะครับผมเป็นปลานิล จะบอกว่าแซงงาม <laughs> โอเคก็เป็นปลานิลนะครับผมโอเคปล่อย
รี
เก็บเหรอ
ปล่อยอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
ปล่อยก่อน
เราเก็บเป็นปลาหมานก่อนก็ได้นะ ปลาหมาน โอเค ตังรี ถือว่าเก็บเป็นปลาหมาน ตอนนี้นันเรากำลังปล่อยนะ ตอนนี้การทำงานของเราก็ลำบากนิดหน่อย โอเคปลาหมานตัวแรกมาแล้วฮะหมาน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 ป้าน้องห้องป้าพี่ถ้าจะฮือดีหมานตึงปี้ตึงน้อง <laughs> มึงต้องเห็นเมื่อกี้ปลากระเด็นใส่กล้องเลย
ปลาช่อนกลับบ้าน
ถ้าเราได้ยังไงเราก็ปล่อยละเดี๋ยวเราไปปล่อยท้ายคลิปกันดีกว่า อันนี้ถือว่าเก็บเป็นปลาหมานนะครับนะ
ใช่ครับผม ปลาหน้าบอกไหม
เพราะว่าตัวมันเล็กเนาะปล่อย
ใช่เพราะว่าเอาไปทำอะไรกินไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าได้ตัวใหญ่ก็ นำกลับบ้านนะครับ
อีกอย่างนะครับนานาไม่รู้นะเพราะว่าเราก็ มีธุรกิจเลี้ยงปลาอยู่แล้ว ใช่เดี๋ยวหลังเดี๋ยวถ้าไม่มีคอนเทนต์ทำจริงเดี๋ยวพาทัวร์บ่อปลากันดีกว่า
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็1แต้มแล้วอุ่นใจขึ้นมาหน่อย โอเคก็เดี๋ยวรอชมผลงานต่อนะครับนะ น่าจะยาวหน่อยคลิปนี้ ถ้านานาสังเกตก็จะเป็นคล้ายๆอะไร ฝูงปลานิล
ฝูงปลานิล
ก็มีหลายปลาปลาช่อนบ้างปลานิลมาก แต่ที่แน่ๆก็จะส่วนมากจะมีปลานิลไม่แน่ใจว่ามันมาได้ไงเนาะ
ใช่
เพราะตามจริง สระนี่มันจะมี2ลูก จะมีอีกลูกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเขาเอาปลาไปไว้ที่นู่นหมด ส่วนปลาที่นี่ไม่มีใครปล่อยเลยแต่มันก็เหมือนจะเหลือค้างไว้
เรือแพร่พันธุ์
ก็ผ่านไปหลายปีก็ แพร่พันธุ์บ่อย เยอะครับมีปลาตะเพียนปลากระมังอะไรสารพัด เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวปลาชะโดมาปล่อย <laughs> หยอกๆนะ อย่าดราม่ากันนะครับ ถ้าเอาปลาชะโดมาปล่อยนี่คงแห้งแน่เลย
หายหมดละปลา
แพร่พันธุ์ไปไหนไม่ได้เลย นั่นนะครับฝูงปลานิลอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวจะพยายามซูมให้ดูก่อน ไม่แน่ใจว่านานาเห็นกันหรือเปล่านะ ผงปลานิล ตามจริงนานาก็น่าจะมีประสบการณ์มากกว่าพวกผมเนาะ เพราะว่าพวกเรายังอายุยังเด็กกันอยู่เลย ก็ถือว่าไม่เชิงเด็กแต่อยู่วัยรุ่น แต่ก็พอมีความรู้เรื่องตกปลาบางเรื่อง อะไรที่ไม่รู้ก็อะไรที่ผมไม่รู้ก็ขอโทษด้วยครับนั่นถ้านานารู้ก็นานาช่วยคอมเมนต์แชร์กันด้วยนะถือว่าแชร์ประสบความรู้กันเฉยๆ แชร์ความรู้กัน นะ นะครับนานาวันนี้พวกเราก็พอมีผลงานกันบ้างนะครับผมวันนี้นารอต <laughs> วันนี้นารอตทำหลุดไป2ตัว
สองตัวใช่
ปลาช่อน1แล้วก็ปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่มากนะ ก็ เบิร์ดกระโหลกหนึ่งทีทำปลาหลุดนะ <laughs> โอเคไม่ใช่แต่มันดูขำปลอมกันจังโอเควันนี้ก็นานาคนไหนชอบใจนะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป พวกเราจะพยายามลงคลิปให้มากกว่านี้นะครับผมพยายามจะทำคลิปลงทุกวันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ